คราวก่อน โยม ชิ้นเคยมาก็มีอาหารมา ก็เลยบอกพระว่าเดี๋ยวอาจจะมี
มีมะละกอค่ะท่าน
แล้วก็พระส่วนมากท่านก็มี2 องค์
อ๋อได้
ท่านก็จะฉันมื้อเดียวแหละ
อ๋อฉันมื้อเดียว
กลางวันอาจจะมีผลไม้มีอะไรบ้างได้
วันนี้มีคืออย่างนี้วันนี้นึกว่าวันนี้วันพระนึกว่า
อ๋อ
พระบิณฑบาตกันก็จะได้รับบาตรมาเยอะ
ก็เหมือนเดิมที่นี่
อ๋อ
ใช่ไหมฮะ
ไม่มีอะไรพิเศษหรอก
ก็เลย แวะแต่ตลาดซื้อผลไม้มา
อ้าวเดี๋ยวโย
มะละกอแตงโม
มจะเอาไงดีอ่ะ
เนี่ยตั้งใจ
เดี๋ยวเขาไปปอกมะละกอ
จะปอกถวาย
แล้วมาถวายค่ะ
ทำไงจะปอกตรงไหนอ่ะ
เดี๋ยวหนูไปปอกที่ครัวดีกว่า
ไม่ใช่ แม่บ้านไม่เห็นมอไซค์อยู่แสดงว่า
ไม่อยู่มั้ง
พี่แดงไม่อยู่
เอาตรงนี้เลยไหม
เอาตรงนี้เลย
ไม่ถ้าพระอาจารย์มีมีดแล้วก็อะไรเงี้ย
มี
นี่เอาตรงนี้เจ๊เอาตรงนี้
ได้ ถ้ามีมีดได้
ตรงนี้นะ
เอาตรงนี้
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวก็
เดี๋ยวหนู ปอกให้
คือพระอยู่ห้องเบอร์2ตรงนี้ และตรงนู้นก็ห้องเบอร์2
อ๋อได้
อ๋อห้องเบอร์โน้นเบอร์สองวันนี้เบอร์สอง
อ่า
เดี๋ยวจัดไป 3 ชุด
อ่าใช่เดี๋ยวจัดให้3
ก็
ชุดค่ะ
แต่ทีนี้ไม่มีพระทหารพระท่านบิณฑบาตกันไหมเขา
มีก็บิณฑบาตมีแล้วก็แบ่งมาแล้ว
อ๋อ
ต่าง
อ๋อ
เริ่มพระทหารโอเคงั้นผมถวายแต่ผลไม้
คนแบ่งมาแล้วแล้วก็ ปิ่นโตก็มีแล้ว
อ๋อ
คือ
ถวายแต่
ค่ะ
ปกตินั่นแหละท่านอย่างนั้นแต่ถ้ามีผลไม้อะไรเดี๋ยวไปเสริมท่านได้
ผลไม้
ได้ค่ะท่าน
นะ
ได้
และพระที่จะไปคือพระประสิทธิ์ห้องเบอร์2
ห้องเบอร์สอง
สองสองนี่สองลูก
ส่วนห้องเบอร์ 2ทางโน้นท่านไม่ไป
ท่านไม่ไปอันนี้พระ
มา
อ๋อโอเคสองลูก
กับพระอาจารย์สองรูป
แล้วก็โยม
โยมนุชไปไหม
นงนุชก็เมื่อกี้บอกแล้วก็บอกไม่ไปอีก
อ๋อค่
อ๋อโยมนุชไม่
แสดงว่าพระไป2
ะ ค่ะ
อ๋อโยมมีโยมอีกคนหนึ่งโยมเต่า
อันนั้นไป
ที่มากับพระ
เดี๋ยวไป
มาจากวัดเก่าสนามชัย
อ๋อ
เห็นว่าจะบวชอยู่นี่จะบวชปลายเดือนนี่แหละมั้ง ก่อนเข้าพรรษานี่แหละ
อ๋อครับ
ตกลงเอาตรงนี้นะ
อ่าเอาตรงนี้ก่อนค่ะสาธุค่ะ
เอาสองสาม
เอามา
งั้นก็แตงโมด้วยแล้วกัน
เออ
แล้วเพราะว่าที่ขาดอาจจะหิวเอา
ได้ได้
เนี่ย
แตงโมด้วย
เอามาลูกหนึ่งแล้วมะละกอโอเคสองอย่าง
แล้วก็ไลน์ที่ส่งไปไม่เห็นโยมสุเปิดเลย
ไม่เห็นค่ะหนูก็ไม่เห็นเลยค่ะ
ส่งไปตั้งเยอะแยะไม่เห็น
ไม่ได้เด้งขึ้นมาเลยค่ะ
เอ๊ะทำไมแสดงว่ามันมีปัญหาเรื่อง
ไม่เด้งขึ้นมาค่ะหนูไม่เห็นค่ะ
เน็ตมีใช่ไหม
เดี๋ยวลองดูอีกทีหนึ่งเพราะไม่เด้งขึ้นมาเลยค่ะ เพราะถ้าเด้งขึ้นมาหนูก็ต้องดูแล้ว
อ๋อ สงสัยอยู่ว่าทำไมโยมไม่เปิดดูเลย
ไม่เห็นเลยค่ะไม่ขึ้นไม่เห็นในไลน์หนูเลยค่ะ
อ้าวแสดงว่า
ก็เลยไม่มีค่ะถ้ามีคือ
ว่าสงสัยว่าทำไมไม่เห็นเปิด
หนูถ้าเด้งขึ้นมาหนูต้องกดตรงนั้นหมด
นั่น
ว่าเป็นท่านไหนหรืออะไรยังไงหนูไม่เห็นเลยค่ะ
นั่นสิสงสัยอยู่เอ๊ะหรือว่าเน็ตไม่มี
เออ ไม่ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราต้องมาดูกันต้องมาดูแล้วล่ะค่ะ
และ ไม่เอาหลังบ้านดีหลังหรือไงตะปอกตรงไหนครับ
ท่านบอกเมื่อเช้าว่าจะไปดูก่อนบางทีก็อาจจะ กลับมาจำพรรษาที่นี่ ก็แล้วแต่ท่าน แต่ส่วนมากอาตมาก็บอกท่านแล้วว่า ตั้งแต่ปี2561มาก็อยู่รูปเดียว แล้วก็โยมก็ บิณฑบาตก็ได้ 2-3 หลัง 2-3 บ้านแล้วก็โยมคู่กบอ่ะแล้วก็จ้างคนทำอาหารตรงปิ่นโต วันละ1 ครั้ง ก็อยู่ได้คนเดียวไม่มีปัญหาเพราะชอบอยู่รูปเดียวอยู่แล้ว
อาจารย์นั่งไหม
เดี๋ยวจะบอกวิธี กับโยมคือ
เจ๊
ภาชนะมันมีน้อยอยู่นะ
ค่ะ
ก็
เอา
ก็
เนี่ย
แบบ
สามที่แบ่งค่ะ
สามที่
สองอย่างประจำ
อย่าง แตงโมเอาทั้งเปลือกแล้วก็เอาไปงั้นนะ
อ๋อ ทั้ง
ใส่ถุงใส่อะไรไป เพราะว่าภาชนะมันมีน้อย
หนูนึกว่าหนูผ่านแล้วแบ่งครึ่งแบ่งคนละฝั่งไป
อ๋อก็ไม่ต้องเอา แล้ว
ก็ของอาตมาได้แต่ของอีกสององค์นั่นไง
อ่ะ ได้ค่ะหนูทำได้ค่ะ
ใส่ถุงไปเลยแล้ว
อ่ะเดี๋ยวหนูจะ
เพราะว่าภาชนะมันใส่ทั้งสองอย่างมันจะไม่ได้
ได้ค่ะหนูทำได้
นั่นแหละอันนั้นก็แตงโมก็คือเอาทั้งเปลือกนั่นแหละผ่าแล้วก็ใส่ถุงให้ท่านไป
อ่ะงั้นเดี๋ยว
อย่างนั้นง่ายๆกว่า
เพราะว่าถ้ามะละกออย่างเดียวมันก็รู้สึกว่าพื้นที่มันเหลืออยู่ไม่
ตรงนี้แหละ
หนูไม่รู้ว่าเดี๋ยวแตงโมใส่อ่ะโอเคจะเอาทั้งเปลือก
นั่นแหละเพราะเดี๋ยวแตงโมมันจะไม่พอก็เลยที่บอกอะ เอาทั้งเปลือกนั่นแหละไป
อาจารย์เข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งเข้าห้องน้ำ
ผ่าแล้วก็เอาทั้งเปลือกไปนะฮะ
ได้ค่ะ
ลืมให้โยมหาเรื่องมังคุด จะให้ผู้ปฏิบัติมา กินมังคุดทั้งเปลือกหรือบ้าง <laughs> โยมสุเคยเข้าใจไหมคำว่ากินมังคุดทั้งเปลือกอ่ะ
ค่ะ อันนี้ไม่เข้าใจค่ะ
เรื่องการนึกอ่ะ
ไม่เข้าใจค่ะอืม
โยมปฏิบัติโยมเคยนึกไหม เช่นนึกในการปฏิบัติเช่นนึกว่าจะต้องปฏิบัตินึกว่าจะต้องทำสำรวมนึกว่าจะต้องทำความรู้สึกตัว
อ๋อ
นึกว่าจะต้องทำสำรวม
อ่ะค่ะค่ะ
นั่นน่ะตรงนั้นน่ะอาตมาใช้คำว่ากินมังคุดทั้งเปลือก
อ๋อ อ๋อ
<laughs> แต่จริงๆอ่ะจุดประสงค์อ่ะที่อาจารย์เขานำเสนอตัวนั้นอ่ะ
อ๋ออ๋อ อ๋อ อ่าค่ะ
ก็ให้เขาบอกให้รู้ถึงตัวสภาวะเขาไม่ต้องไปนึกเขาอ่ะ
อ่า
ไอ้ที่พูดนี่พูดให้รู้ถึงตัวสภาวะ
อ๋อ
แต่ผู้ปฏิบัติน่ะเอาคำพูดของอาจารย์ไปนึกไปบอกอย่างนั้นแหละเนี่ย
อ๋อ อ่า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  อ่าอ่าอ่าใช่ใช่ใช่ก็นี่ไงเพราะพ่ออาจารย์บอก อ๋อ
นี่แหละกินมังคุดทั้งเปลือกคือความหมายคืออันนี้
อ๋อ
นะฮะ
อ๋อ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 โอเคโอเค
จริงๆเขาบอกให้รู้ถึงตัวสภาวะให้ปอกเปลือกกิน
โอเคโอเค โอเค อืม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 โอเคโอเค อ่าอ่าโอเคถ้าอย่างนี้อันนี้
เนี่ยถ้าเคยปฏิบัติเคยนึกเคยบอกก็จะรู้และจะเข้าใจ
อ่า อ่าถ้าอย่างนี้โอเคถ้าพูดถ้าท่านนั่นเอาโอเคโอเคเมื่อกี้ก็นึกไปอีกอย่างนึงว่าเอ๊ะ
ใช่
เออพออ๋อ
<laughs> มาเปรียบเทียบ ใช่ไหมพ่อ
เปรียบเทียบให้รู้
อืม
เปรียบเทียบไม่รู้
ของโยมชิ้นเคยไหมเวลาปฏิบัติมีการคำพูดเคยนึกเคยบอก อย่างที่เคยฟังมาแล้วก็นึกบอก ต้องสำรวมนะต้องสังเกตนะต้องทำความรู้สึกตัวนะ
อืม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  แหม
มีไหม
นี่พอพระอาจารย์พูดปุ๊บหนูปอกนี่หนูนั่นเลย หนูนั่นเลยเนี่ยหนูนั่งปอกนี่หนูกลับมาใหม่ละ
กลับมาใหม่
กลับมาเลย <laughs> กลับมาเลย
อะไรกลับมา
ความรู้สึก
อ๋อ
ความรู้สึกแล้วก็อยู่กับตรงนี้แล้วก็เห็น
ตอนเนี้ยเนี่ยมันต้องมารู้ตรงนี้แล้วถ้าหากว่าเรามีนึกมีบอกอ่ะมันมาก่อนเหมือนกันนะ
อ่า ความกลับมาเลย กลับมาเลยค่ะ กลับมาเลยค่ะเมื่อกี้บอกแบบ ไปความเคยชิน
เคยชินที่เรานึกบอกว่าเนี่ยต้องคอยดูนะคอยรู้นะคอยสำรวมนะ
<laughs> เคยชิน พอบอกกลับมาเลยค่ะ อ่า กลับมาเลย <laughs> เมื่อกี้ความเคยชิน
คอยใส่ใจนะคอยทำความรู้สึกตัวอยู่นะอย่างเงี้ย
อ่า อืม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  เมื่อกี้
เนี่ยสำหรับผู้ปฏิบัตินะ
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
เขาไม่รู้อ่ะเขาไม่รู้ว่าเนี่ยที่อาจารย์เขานำเสนอเนี่ยก็ให้ไปรู้อะไร
กลับมาแล้ว
แต่ผู้ปฏิบัติคิดว่าอาจารย์เขาบอกอย่างนี้เราต้องเอาอย่างเงี้ยไปบอกกันอีกทีเขาไม่ได้บอกให้เอาไปนึกบอกอย่างนี้หรอก
อืมกลับมาแล้ว อืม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 
ใช่ไหมฮะ
เนี่ยกลับมาเลย
แต่ผู้ปฏิบัติอ่ะไม่เข้าใจตรงนี้ก็เอาคำพูดของอาจารย์นี่แหละไปนึกไปบอกมันคอยดูนะคอยรู้นะคอยทำความรู้สึกตัวนะ
อ่า อ่า
คอยใส่ใจทุกข์นะอะไรอย่างเงี้ย คอยไปนึกไปบอกมัน เพราะคิดว่าถ้ามันไม่บอกแล้วมันไม่รู้นะ โยมสุเคยคิดไหมว่ามันต้องบอกถึงจะรู้ถ้าไม่บอกไม่รู้ มันก็เลยนึกบอก
คือ ถ้าคือถ้าไม่บอกบางทีก็เราไม่ได้ มาทำความรู้สึกกับตรงนี้มันก็จะเหมือนมันก็คือความเป็นความเคยชินของเราไปแต่พอเราบอกตรงนี้โอเคแล้วก็จะ
เคยชิน
ตั้งสติใหม่
เขาก็จะมารู้ตรงนั้น
อ่า อ่า จะตั้งสติใหม่
และต่อมา
มารู้ตรงนี้
พอเรารู้เรื่องนึกกับรู้สึกแล้วเนี่ย
ค่ะ
อย่างเมื่อกี้ที่โยมตู่บอกว่าเนี่ยมารู้สึกแล้ว
ค่ะ ใช่
เนี่ยมันจะไม่มีมันจะรู้แล้วว่าเราไม่ต้องนึกหรอกแล้วก็มารู้สึกตรงไหน
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
รู้สึกตรงกำลังทำอยู่ตรงนี้แหละเนี่ยใจก็มาใส่ใจตรงเนี้ย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
กำลังทำตรงนี้แหละ
ใช่ค่ะ
จริงๆอ่ะอาจารย์เขาสอนให้รู้เขาบอกให้รู้ตรงนี้บอกให้รู้ไม่ใช่บอกให้เอาคำพูดไปนึกบอก
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยเขาสื่อให้รู้เรื่องนี้นะเนี่ยทำไมจึงรู้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ที่เขารู้อย่างนี้ก็คือ
อ่า
เรามีการใส่ใจอยู่มีสติอยู่
อืม อืม
เรารู้บ่อยๆตัว
อืมอืมอืมใช่ค่ะรู้
ความเพียรเขาก็มีด้วยเพียรตั้งสติไง
อ่าใช่ค่ะใช่ค่ะถ้ารู้บ่อยๆอืมอืมอืม
เนี่ยตรงนี้แหละ
อืมอืม
ดังนั้นต้องเอาความเข้าใจมาใช้
อืมรู้บ่อยๆใช่
อาจารย์ปานีบอกฟังเข้าใจนำมาใช้ถูก
ค่ะ
แต่ถ้าฟังแล้วมันเข้าใจผิดเอามาใช้ก็ผิดนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เนี่ยต้องฟังแล้วให้เข้าใจถูกแล้วก็บอกให้เขารู้ให้เรื่องอะไร
เนี่ยมาเลยมาเลยเมื่อกี้แบบ ไม่ได้แบบ ไม่ได้อย่างนี้ <laughs> รู้สึกมาเลยโอเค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 เอาใหม่เอาใหม่
นั่นสิ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เนี่ยโยมตู่น่าจะมาปีกวิเวกได้แล้ว
สาธุค่ะท่าน ขอบสาธุค่ะสาธุค่ะ
<laughs> เหรอ อาตมาเคยนำเสนอไปแล้วว่าจะให้เขา นำมาเข้าวัดหามเข้าวัดหรือว่าจะมาเข้าวัดเอง ให้เขาหามเข้าวัดดีไหม อีตอนที่ยังเดินได้ก็ไม่ยอมเข้าวัด
อ่าใช่ค่ะอ่าอ่าอ่าค่ะ
แต่ต่อมาเอาเกิดเดินไม่ได้แล้ว
อ่าอ่าได้อ่าค่ะค่ะ
จะเข้าโรงอยู่แล้วถึงต้องหามเข้าวัด
ค่ะ
จะรอให้เวลานั้นเหรอ
ค่ะ
นะฮะ ก็แล้วแต่สะดวกโยมนะ
ค่ะ
สะดวกเมื่อไหร่ก็มา มีดตัวนี้คมนะ
ชมค่ะ
ต้องระวังกลัวมันเดี๋ยวมันจะบาดมือเพราะอาตมาเคยโดนมาแล้ว
ชอบค่ะ แต่ถ้ามีแต่ถ้ามีสติแล้วก็ค่อย
นั่นนะติตัวเนี้ยบางทีมันพูดเพลินคุยเพลินแล้วมันก็ทำไป
รู้ตัวอ่า อ่าอ่านี่อ่า ไม่ค่ะพอพูดจะนิ่งก่อนที่ตรงนี้ก่อนตรงนี้ต้องไม่ขยับ
ใช่ ก็กลัวเดี๋ยว มันจะบาดมือเอา
แล้วรู้เนี่ยรู้เลยว่าค่ะ
แต่พอดีว่ามันได้คล้ายๆมันได้อารมณ์ร่วม
อือหือค่ะ
นะ เรื่องมังคุดทั้งเปลือกนี่แหละ
ค่ะ
เรื่องนึกกับรู้สึกนี่แหละ
สาธุค่ะ
เป็นหญ้าปากคอกนะ
ค่ะใช่ค่ะรู้ความรู้สึกเป็นหญ้าปากคอกค่ะ ใช่ค่ะ
โยมเคยเลี้ยงวัวเลี้ยงควายจะรู้เรื่องหญ้าปากคอกอ่ะเวลาเปิดคอกปั๊บเนี่ยวัวควายมันก็ออกไปจะไปหากินที่ไหนทุ่งนา มีหญ้าที่น้ำที่ไหนมันก็ไปแต่หญ้าปากคอก ไม่ได้กินอ่ะพอกลับมาแล้วอิ่มไปแล้วหญ้าปากคอกก็ไม่ได้กิน เนี่ย ไอ้นึกกับรู้สึกเนี่ยมันหญ้าปากคอก
ใช่ค่ะ
อาจารย์แนบกับอาจารย์ปานีบอกว่าถ้าเข้าใจเรื่องนึกกับรู้สึกแล้วก็จะสะดวกกับการปฏิบัติ
ใช่ค่ะ แต่เมื่อก่อนหนูไม่รู้จริงๆนะหนูก็ นึกก็รู้สึกนึกก็รู้สึกก็ยังแยกไม่ออก
ก็มันไม่เคยเห็นความรู้สึก
ใช่ใช่ค่ะเราไม่เคยใช่ค่ะไม่เคยเห็นความรู้สึกจริงๆว่าความรู้สึกจริงๆตัวจริงๆมันคือตัวรู้จริงๆมันคือตรงไหนอ่าใช่
มันต้องเห็นอีกอย่างหนึ่ง มันต้องมาเรียนรู้สองอย่าง มีเครื่องเปรียบเทียบตรงนี้แหละ
ใช่ ใช่ใช่ตอนหลังก็เลยอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วฉันเห็นเธอแล้ว
แล้วตัวที่รู้